ค่ะ ตอนที่หลบฝนเอ่ออยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย แม่อ้อมก็มีถามหมอแล้ว หมอบอกว่าผลเลือดของหลบฝนดีทุกอย่าง ตับไตอะไรพวกนี้ไม่มีอะไร แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยหลบฝนเป็นลมชักแน่นอน ในเคสของลมชักเนี่ยนะคะ มันมีอยู่สองอย่าง คือถ้าเป็นคนเนี่ยจริงๆแล้วก็คือบางคนก็ไม่ได้เป็นตั้งแต่กำเนิด ได้การกระทบกระเทือนทางสมองก็ทำให้เกิดอาการของของเป็นลักษณะเหมือนลมชักได้นะคะ เพราะว่าที่รู้จักมาคนหนึ่งก็เหมือนกัน คือในเคสของคนของเขาเนี่ยก็คือเขาก็เป็นก็ปกติเนี่ยค่ะ ทีเนี้ยเขาไปมีเรื่องแล้วเกิดการชกต่อยแล้วก็กระเทือนทางระบบสมองก็เลยทำให้เขากลายเป็นลมชัก ซึ่งในเคสของในเคสของ เอ่อหลบฝนเนี่ยก็ไม่แม่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เขาเอ่อ เป็นแต่กำเนิดหรือเป็นที่ว่าโดนกระทบกระเทือนทางทางสมองเขา อันนี้อันนี้ไม่แน่ใจนะ อันนี้แม่ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าถ้าเขาฟื้นมาเขาก็จะปกติเหมือนอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่มีอะไรเลย เนี่ยเนี่ยเขาก็ปกติแล้วเขาก็จะนอน น่าสงสารมากเลย คือ เวลาที่คราวที่แล้วที่เป็นอ่ะไม่เขาไม่ได้กัดลิ้น เขาลิ้นลิ้นห้อยรู้แต่ว่าลิ้นห้อยออกมาวันนั้นที่ออกมาก็คือฉี่แตกคือแตก แล้วก็ลิ้นห้อยออกมาแม่อ้อมก็จับอุ้มขึ้นมา แล้วก็ให้มาพ้นฉี่พ้นอึแล้วก็มาตบตบตรงหลังอ่ะแล้วก็เขย่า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  สักพักเขาก็จะรู้สึกตัวแบบนี้ หลับ เพลียค่ะ นอนดีกว่า ทีเนี้ยเมื่อวานเนี้ยคือครั้งที่แล้วอ่ะคือเราให้กินตับเพราะว่าเราให้กินยา ทีเนี้ยมีคนบอกว่าถ้าให้กินพวกอาหารมันๆไม่ได้หมายถึงของมัน ก็ครั้งแรกก็คือให้กินตับเพราะเราให้กินยา แล้วเมื่อวานนี้แม่อ้อมให้กินไก่ พอให้กินไก่ปุ๊บหลบฝนก็จะมีอาการอย่างที่บอกว่าเอ่อท้องก็คืออึอึจะจะไม่เป็นก้อน แต่ไม่ได้ท้องเสียแต่อึไม่เป็นก้อน ก็เลยโอเคน่าจะเกี่ยวกับไก่แต่ก็ไม่คิดว่าวันนี้หลบฝนจะเป็นลมชัก ดีนะที่ว่าบางคือพอดีแฟนออกมาเห็นแล้วแฟนก็ตะโกนเรียกพอตะโกนเรียกแม่อ้อมก็รีบออกมาออกมาเสร็จก็ไปตะโกนเรียกแม่เกียง ก็คือ ก็ถามว่า คือตกตกใจรอบสองคือครั้งนี้คือไม่แน่ใจว่า ว่าใช่ไหมไงเพราะรอบแรกก็ยังไม่แน่ใจอีกแต่พอวันเนี้ยโอเค ใช่ละเพราะฉะนั้นเราต้องหลีกเลี่ยงพวกของพวกนี้คือกินไม่ได้เลย ง่วงนอนมากค่ะ คือคงเหนื่อยอ่ะเพราะว่าถ้าเป็นแบบเนี้ยมันจะเหนื่อย มันมันจะชักเกร็งวันนั้นหลบฝนตาตั้งเลยที่เห็นน่ะคือชักตาตั้งอันนี้อันนี้ออกมาคือแบบว่าคล้ายๆว่าเหมือนกับแบบซาลงแล้วแต่ว่ายังมีอาการอยู่แต่วันนั้นที่เห็นคือ คือเต็มเต็มอ่ะ น่าสงสารมากเลยก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ที่หลบฝนเป็นแบบเนี้ยเพราะว่าเจ้าของเขา เห็นว่าหลบฝนเป็นแล้วเอามาทิ้งหรือเปล่าเพราะหลบฝนไม่น่าจะใช่หมาจรนะคะน่าจะมีเจ้าของแหละ หรือหรือว่าหลบฝนมาถูกตีข้างนอกอันเนี้ยเราไม่รู้เลยสองสาเหตุ แล้วถ้าไปอยู่กับคนที่เขาไม่ดูแลจะทำยังไงเอ้ยหลบฝนเอ้ย อืม แม่อ้อมก็ดูแลไปละค่ะ เพราะว่ายิ่งเป็นแบบนี้ยิ่งน่าสงสาร เพราะว่าเราต้อง ค่อนข้างดูแลอย่างใกล้ชิดหน่อยนึง แต่ถ้าเราหลีกเลี่ยงของพวกนี้ได้ก็ก็น่าจะไม่มีปัญหานะ คือไม่ให้กิน เพราะหลบฝนน่ะ กินขนม กินขนมก็ไม่ได้นะ วันนั้นให้กินขนมปังสังขยาก็อึเละ แต่ถ้ากินอาหารเม็ดปกติจะไม่เป็นอะไร หลับแล้วค่ะ คงจะเพลียมาก เพราะว่าเมื่อคืนนี้เหมือนช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อะ เพราะตื่นขึ้นมาก็ ก็คือตรงที่นอนตัวเองเหมือนแบบว่าลุกไม่ไหวหรืออะไรประมาณเนี้ย เหมือน มันก็อาจจะเป็นไปได้นะที่ว่าเขากินไก่แล้วไม่ถูกกับไก่ หรือกินพวกตับไก่อะไรกับพวกนี้ไม่ถูก ก็ต้องหาวิธีอื่นแล้วล่ะที่ว่าจะให้กินเวลาให้กินยา แต่จริงๆแล้วถามว่าถ้ากินยาป้อนได้ไหมแม่อ้อมมั่นใจว่าป้อนได้ จับยัดเข้าปากเลย ไม่จำเป็นต้องไม่ต้องเป็นต้องใส่กับอาหารก็ได้ เพราะว่าหลบฝนก็ไม่ค่อยดื้อกับแม่อ้อมสักเท่าไหร่นะ นอนหลับไปลูก วันนั้นทดลองเอาพัดลมมาให้ก็ไม่เอา จะซื้อพัดลมไอ้นี่ให้พัดลมแบบว่าที่เป็นไม่ต้องเสียบไฟอ่ะ เพื่อนใช้อยู่ทดลองเทสก็ไม่เอา จะนอนแบบนี้ คือหลบฝนสะดวกแบบนี้ครับ พักผ่อนลูกพักผ่อนแม่ไม่กวนหนูแล้วครับ